จำไว้คัตสึ
ว่า
หมาป่า ไม่ต้องการคู่หู ตืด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 
ส
สวัสดีครับ
ชื่อคุณเดมหรือเปล่า
ฮัลโหลเอมม่า
เอมม่าเพิ่งกินข้าวเสร็จ
เสียงเหมือนป่วย
ปกตินะคะ
หรอ
สงสัยอะยังไม่ชิน โทน เอมม่าเปลี่ยนโทนเสียงเฉยๆ
มาจิ
แล้วว่าไปทำอะไรกันครับเนี่ย
เขานั่งเฝ้าฉันเล่นแอล
อยู่สองคนนั่นแหละ เจนี้ด้วย
แล้วว่า อืม ว่าไปวันวาเลนไทน์ก็แค่วันธรรมดา
จีวิง
วิง
เนี่ยคนมีแฟนคนเดียว <coughs> คนมีแฟนคนเดียวน่ะ เฮ้ยน้อง
อะไร
อยู่แถวนี้นะมันแบบ ไม่ดีเท่าไหร่นะน้อง
<laughs>
เข้าใจไหมเพราะว่าแบบ น้องเป็นคนส่วนน้อยอะนะ
หนองเบา
ก็
คุณรู้ไหมว่าการที่ผม
น้องจะต้องแบบ เจียมเจียมหน่อยเข้าใจปะ
น่ารักอ่ะ
คุณรู้ไหมว่าการที่ผมเป็นคนโสดน้อยมันหมายความว่ายังไง
แปลว่าคนส่วนน้อยยังไงล่ะคนไม่เยอะ
แปลว่าผม
ไม่ ไม่รับฟังพวกมีแฟนทั้งนั้นเจียมเจียมตัวเองซะไอ้คนมีแฟนเจียมเจียมเดี๋ยวนี้
เจียมเจียมต้องทำยังไงก่อน
ดีค่ะ
พี่โนรู้
อะไรมีแฟนหรือเปล่า
อุ๊ย
เดี๋ยว
เดี๋ยว เดี๋ยว
ฮะ
ใจเย็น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 นะครับบอสใจเย็นๆกัน
วากาตะ
กิกิต้องใจเย็นๆนะคะ
โกเมนเนะ
เธอลองใจเย็นนะ
เออไม่เป็นไร
ก่อน
ว่าแต่มีแฟนไหม
อะไรอะไรเอาเปิดมาก็แฟนผมคือคุณหนูครับ
ไม่
ผมรักเดียวใจเดียวครับ
เจ๊ ของผมก็มีกิกิคนเดียวเหมือนกัน ของผมก็มีกิกิคนเดียวเหมือนกัน